สวัสดีครับมื้อนี้พบกับบ่าวศรีครับมื้อนี้บ่าวศรีมาบอกวิธีลดน้ำหนักของบ่าวศรีเฮ็ดทุกมื้อครับ ทุกมื้อบ่าวศรี สิเอาน้ำอุ่นใส่กามาครับนี่กาใส่กาน้ำร้อนมา กาน้ำร้อนกาหนึ่งบ่าวศรีใส่น้ำอุ่นได้ สองแก้วครับ ต้องเฮ็ดสองแก้ว ใส่บักนาวครับบักนาวนี่ บ่าวศรี กาหนึ่งบ่าวศรีใส่สองหน่วยครับครับบ่าวศรีกิน ทุกมื้อนะครับ แต่ว่าครับผู้ใดอยากลองเบิ่งกิน หน่วยหนึ่งก่อนก็ได้ครับ แล้วก็สิมีบักแตงกับไข่ กับนมนมนี่เป็นนมจืดครับ ซื้อตามเซเว่นซื้อ นมจืดหยังก็ได้ครับ กิน กินมื้อละกล่อง หรือว่ามื้อละแก้วก็ได้ครับ มันจะ เฮ็ดให้เราบ่อยากข้าวยามมื้อแลงครับ แต่ไข่ไข่กับบักแตงนี่ เรากิน เรากินตอนเช้าครับ ไข่นี่กินสองหน่วย ผมกินนะ ผมกินสองหน่วยกับบักแตงครึ่งหน่วย ผมกิน แต่นมนี่ผมกินตอนนอนครับ แต่น้ำบักนาวนี่ กินเช้าแก้วหนึ่งครับ แล้วก็กินแลงแก้วหนึ่ง ก่อนนอนผมจะกินน้ำบักนาวแก้วหนึ่งครับ ก่อนเราสินอนครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็ ยามมื้อเช้าผมก็จะไปขึ้นไปกินน้ำบักนาวก่อนครับ กินน้ำบักนาวเสร็จแล้วค่อยกินไข่กับบักแตง ถ้าเราอยากให้เห็นผลไวครับเราต้องออกกำลังกายนำครับ ถ้าเราบ่ออกกำลังกายมันก็บ่ลงครับ มันก็ลงอยู่ครับ มันจะปลอดภัยกว่าเราไปกินยากินพวกอันนี้ครับ มันสิค่อยๆลงครับ มันบ่ลงเทื่อเดียวครับ แล้ว เราสิบ่ทรุดนำครับ แต่บ่าวศรีกินบ่าวศรีเฮ็ดงานก็เฮ็ดธรรมดาปกติครับ ก็เป็นแบบปกติเลยครับ แล้วก็การกินอาหารนี่ บ่าวศรีสิบ่กินข้าวเช้าครับ แต่ว่าบ่าวศรีสิกินข้าวเที่ยงเรากินเรากินก่อนกินข้าวเราต้องกินผักก่อนครับถ้ากินผักก่อน มันจะช่วยเราไปย่อยในร่างกายเราครับ ที่เรากินข้าวไปเราค่อยกินไปเรากินไป ถ้าเราเริ่มครั้งแรกเรา กินหลายก่อนบ่เป็นหยังครับแล้วค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับแนวกิน เราอย่ากินหลายครับเราค่อยๆกินไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ มันค่อยจะเห็นผลครับ เดี๋ยวมันก็ลงเอง ของบ่าวศรีก็ลงบ่าวศรีลดมาประมาณ สามเดือนกว่าแล้วครับ ลดลงมาสิบกว่าโลครับ บ่าวศรีก็เฮ็ดแบบนี้นะครับเฮ็ดทุกมื้อ ถ้าไผ อยากลองเบิ่งก็ลองเบิ่งได้ครับบ่าวศรีมาบอกครับเราบ่ต้องไปกินยาครับ ถ้ากินยามันเฮ็ดให้เราเซากินแล้วมันจะอ้วนขึ้นกว่าเก่าครับ แต่อันนี้มันปลอดภัยครับ เพราะว่าบ่าวศรีก็ศึกษามาใน หลายช่องทางครับบ่าวศรีลองเฮ็ดมาเบิดแล้ว แต่ว่ามีสูตรนี้แหละครับที่บ่าวศรีกินแล้วลง แต่บ่รู้ว่าผู้อื่นจะกินลงคือบ่าวศรีบ่ บ่าวศรีก็ลองเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่บ่าวศรีก็กินสูตรนี้ตลอด สามเดือนกว่านี่บ่าวศรีก็กินแบบนี้ครับ ตลอดเลยครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ แล้วก็การกินอาหารเราต้องซื่อสัตย์กับเจ้าของครับ เราต้องลดน้ำหวานลดของมัน แล้วถ้าเราเห็นน้ำหวานน้ำอัดลมนี่เราลดก่อนครับ เราอย่าเพิ่งไปกินครับเราพยายามอดครับถ้าอดได้จ่อยแน่นอนครับบ่าวศรีรับประกันครับเพราะบ่าวศรีก็เฮ็ดแบบนี้ครับบ่าวศรีก็จ่อยลงครับ แล้วก็เหล้าเบียร์เราก็งดก่อนก็ได้ครับโดนๆค่อยกินเทื่อก็ได้ครับเรากินซุมื้อนี่มันบ่ลงเลยครับ พี่น้อง เราต้องลองเบิ่งครับ ว่ามันดีหรือบ่ดีบ่าวศรีมาบอกส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวศรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ